Good morning. Today is Friday. สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะเด็กๆ กิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษกับคุณครูยุ้ยวันนี้นะคะ เราก็จะมาฝึกอ่านตัวอักษรตัว F กันค่ะ เด็กๆเคยเห็นตัว F ไหมคะ ตัว F หน้าตาเป็นแบบไหนนะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูยุ้ยจะพาเด็กๆมาอ่านตัวอักษรตัว F กัน แล้วก็มาอ่านคำศัพท์กันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูซิว่าตัว F จะมีหน้าตาแบบไหนนะ ไปกันเลยค่ะ ติ๊งเด็กๆคะดูสิคะ อันนี้คืออักษรตัว F อ่า เด็กๆออกเสียงตามคุณครูยุ้ยสิคะ F ใช่ค่ะ อีกครั้งนะคะ F ว้าว เก่งจังเลยค่ะ อันนี้คือตัว F นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันบ้าง ดูซิมีคำว่าอะไรบ้างวันนี้ คำแรกค่ะ รูปอะไรเอ่ย อ่า ดอกไม้ใช่ไหมคะ ดอกไม้ภาษาอังกฤษพูดว่า flower เด็กๆดูภาพแล้วก็ออกเสียงตามคุณครูยุ้ยเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ พร้อมนะ flower อีกครั้งค่ะ flower ว้าว เก่งจังเลยค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ อ่า ปลา ภาษาอังกฤษพูดว่า fish อีกครั้งนะคะ fish เด็กๆออกเสียงตามคุณครูยุ้ยอีกครั้งนะคะ fish อ่า เก่งมากเลยค่ะ มาดูซิภาพต่อไปเป็นภาพอะไรเอ่ย frog เฮ้ย คือตัวอะไรนะ frog ตัวอะไรคะ กบนั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆออกเสียงตามคุณครูยุ้ยอีกครั้งนะคะ frog อีกครั้งค่ะ frog ว้าว เก่งจังเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเอาละค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมฝึกอ่านคำศัพท์ที่คุณครูยุ้ยสอนกันไปวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คำศัพท์ที่เราได้เรียนมาในคลิปที่แล้วกันด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูยุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย